สี่ เสตุทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเสตุทายกะเถระ พระเสตุทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า สิบหก ข้าพเจ้าเป็นผู้มีจิตเลื่อมใส มีใจยินดี ได้ให้สร้างสะพานที่เฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสี ผู้เสด็จดำเนินอยู่ สิบเจ็ด ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้สร้างสะพานถวายไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายสะพาน สิบแปด กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ สิบเก้า การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ยี่สิบ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระเสตุทายกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ เสตุทายกะเถราประธานที่สี่จบ.